ถอดรหัสปรัชญา เจมี ไดมอน บทเรียนจากนายธนาคารผู้แข็งแกร่งที่สุดแห่งวอลล์สตรีท ในโลกการเงินที่เต็มไปด้วยความผันผวนและวิกฤตการณ์ ชื่อของเจมี ไดมอน ซี อี โอ แห่ง JPMorgan Chase and Co ได้รับการยอมรับในฐานะนายธนาคารที่ไม่เพียงแต่นำพาองค์กรผ่านพ้นมรสุมครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ยังสร้างให้ JPMorgan Chase กลายเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในสหรัฐอเมริกา เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือปรัชญาการบริหารที่หนักแน่น ตรงไปตรงมา และมองการไกล ซึ่งได้กลายเป็นคำสอนที่ล้ำค่าสำหรับผู้นำในทุกอุตสาหกรรม จดหมายประจำปีที่เขาเขียนถึงผู้ถือหุ้น ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่นักลงทุนและผู้บริหารทั่วโลกต้องอ่าน นี่คือการถอดรหัสแนวคิดสำคัญของชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นราชันแห่งวอลล์สตรีท หนึ่ง ป้อมปราการที่แข็งแกร่ง The Fortress Balance Sheet ปรัชญาของการเตรียมพร้อมเสมอ นี่คือแนวคิดที่เป็นลายเซ็นของเจมี ไดมอน เขาเชื่อว่าธนาคารต้องมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ดุจป้อมปราการที่สามารถทนทานต่อทุกสภาวะวิกฤต ไม่ใช่แค่สถานการณ์ที่คาดการไว้ แต่รวมถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจไม่มีใครคาดคิด ป้อมปราการนี้ประกอบด้วย ทุนที่แข็งแกร่ง มีเงินทุนสำรองในระดับที่สูงกว่ากฎเกณฑ์กำหนดไว้มาก สภาพคล่องล้นเหลือ มีเงินสดและสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายเพียงพอ การบริหารความเสี่ยงที่เข้มงวด การทดสอบภาวะวิกฤตอย่างสม่ำเสมอ ปรัชญานี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ JPMorgan Chase ผ่านวิกฤตการเงินปี สองพันแปด มาได้ดีกว่าคู่แข่ง และยังสามารถเข้าซื้อกิจการ Bear Stearns และ Washington Mutual เพื่อช่วยพยุงระบบการเงินได้อีกด้วย บทเรียนนี้สอนว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการวิ่งไล่ตามผลกำไรสูงสุดในระยะสั้น แต่มาจากการเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนอยู่เสมอ สอง ความจริงที่โหดร้ายแต่นำไปสู่ความเป็นเลิศ Brutal honesty leads to excellence เจมี ไดมอน ขึ้นชื่อเรื่องสไตล์การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและไม่ประนีประนอม เขาเชื่อว่าการพูดความจริง แม้ว่ามันจะฟังดูโหดร้าย คือหนทางที่เร็วที่สุดในการแก้ไขปัญหา และขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้า เขาไม่ลังเลที่จะวิจารณ์การทำงานที่ไม่ได้มาตรฐาน ชี้ให้เห็นถึงปัญหาโดยไม่เกรงใจ หรือแม้แต่กระทั่งวิพากษ์นโยบายของภาครัฐที่เขาไม่เห็นด้วย ความตรงไปตรงมานี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อสร้างวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบ Culture of Accountability ที่ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริง และมุ่งมั่นแก้ไขข้อบกพร่อง ปรัชญานี้เตือนใจผู้นำว่าการรักษาน้ำใจอาจนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม แต่การเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญจะนำไปสู่ความเป็นเลิศ สาม. การลงทุนในระยะยาวแม้ในยามวิกฤต Investing for the long term even in a crisis ในขณะที่บริษัทส่วนใหญ่มักจะตัดลดค่าใช้จ่ายและหยุดการลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอย เจมี ไดมอนกลับมองว่าเป็นโอกาส เขาเชื่อมั่นในการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่ออนาคต ไม่ว่าสภาพตลาดจะเป็นอย่างไร ในช่วงวิกฤต JPMorgan Chase ยังคงลงทุนในเทคโนโลยี ขยายสาขาในตลาดใหม่ๆ และฝึกฝนอบรมพนักงาน เพราะเขารู้ดีว่าเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัว บริษัทที่เตรียมพร้อมที่สุดจะเป็นผู้ชนะ บทเรียนนี้คือ วิสัยทัศน์ของผู้นำที่แท้จริง ต้องมองข้ามความผันผวนในระยะสั้น และกล้าที่จะลงทุนเพื่อความแข็งแกร่งในระยะยาว สี่. ปีศาจอยู่ในรายละเอียด The devil is in the details ความสำคัญของการบริหารจัดการเชิงปฏิบัติ แม้จะเป็น ซี อี โอ ขององค์กรมหาศาล แต่เจมี ไดมอนให้ความสำคัญกับรายละเอียดในการดำเนินการอย่างยิ่ง เขาเชื่อว่าผู้นำต้องเข้าใจธุรกิจของตนเองอย่างลึกซึ้งในทุกมิติ ไม่ใช่แค่มองภาพใหญ่เพียงเท่านั้น เขามักจะลงไปซักถามผู้บริหารในสายงานต่างๆ เกี่ยวกับตัวเลข กระบวนการทำงาน และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การใส่ใจในรายละเอียดนี้ช่วยให้เขาสามารถระบุปัญหาได้ตอนที่มันจะลุกลาม และทำให้การตัดสินใจของเขามีความแม่นยำสูง บทเรียนนี้สอนว่า กลยุทธ์ที่สวยหรูจะไร้ความหมาย หากไม่มีการลงมือปฏิบัติที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเริ่มต้นจากการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ห้า. ความรับผิดชอบของทุนนิยม The Responsibility of Capitalism เจมี ไดมอนคือผู้ที่เชื่อมั่นในระบบทุนนิยมอย่างแรงกล้า แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบที่บริษัทขนาดใหญ่มีต่อสังคม เขาเชื่อว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จต้องสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย Stakeholder ไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นหรือ Shareholder เขาผลักดันให้ JPMorgan Chase ลงทุนในชุมชน สร้างโครงการฝึกตรางชีพแรงงาน และสนับสนุนนโยบายที่ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง มุมมองนี้สะท้อนแนวคิดทุนนิยมที่มีหัวใจ ซึ่งกำลังเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในโลกธุรกิจยุคใหม่ เจมี ไดมอนคือส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างนายธนาคารหัวอนุรักษ์นิยม ที่ยึดมั่นในหลักการบริหารความเสี่ยง กับผู้นำยุคใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ และเข้าใจความรับผิดชอบต่อสังคม ปรัชญาของเขาที่เน้นการเตรียมพร้อม ความจริงใจ การมองการไกล และการใส่ใจในรายละเอียด คือพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างองค์กรที่ไม่เพียงแต่จะอยู่รอด แต่จะรุ่งเรืองในทุกสภาวะ และเป็นบทเรียนการบริหารจัดการที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลา